สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะมาทำ วิธีทำทำสาโทให้ทุกท่านได้นำไปทำกันนะฮะ ทำสาโทยังไงให้หวานนะครับ ให้หอมให้หวานให้อร่อย นะครับ วิธีทำทำง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากมาดูกันเลยฮะ อันดับแรกเลยนะครับนำ ข้าวเหนียวนะครับที่เป็นข้าวสาร นะครับนำไปซาวน้ำนะครับสักสี่ห้าหกน้ำหลายๆน้ำนะครับล้างยางข้าวเหนียวออกก่อนแล้วก็ เอาไปแช่ทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง ถ้าไม่มีเวลาก็ แช่ไว้สักสี่ห้าชั่วโมงก็ได้นะฮะแล้วนำมานึ่ง นะครับมานึ่งมากลับด้านจนข้าวเหนียวมันสุกนะครับสุกแล้วเราก็นำมาตาก ตากให้มันเย็นนะฮะแล้วก็กลับด้านให้มันเย็นสักสิบถึงสิบห้านาที นะครับ หลังนั้นเดี๋ยวเรามาทำ วิธีต่อไปกันนะฮะ นะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนต่อไปฮะอันนี้คือ แป้งสาโทนะครับ บางคนเขาก็จะบอกว่าบางสูตรก็จะบอกว่าหนึ่งกิโลต่อหนึ่งก้อนนะครับ แต่ว่า ถ้าเราต้องการให้มัน หอมอร่อยมากกว่านั้นนะฮะเราก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับอันนี้ก็มันประมาณสองกิโลครึ่งใช่ไหมผมก็จะใส่ไปสักสี่ก้อนฮะ สี่ก้อนก็ ตก เท่าไหร่ ครึ่งกิโล ต่อ ก้อนนะครับ แล้วก็นำมาตำ ตำเลยครับ ตำให้ละเอียดเลยนะฮะ อีกสักก้อนแล้วกัน ห้าก้อนไปเลย ให้มันแรงๆเลยฮะมันหอมๆอร่อยไปเลย นะครับตำให้ละเอียดไปเรื่อยๆนะครับเรียบร้อยละเอียดแล้วนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะฮะ ก็นำข้าวเหนียวที่เรา ตากให้มันเย็นนะฮะ เอามา ทำการ ซาวน้ำก่อนนะครับทำการซาวน้ำก่อนนะฮะ นะ ล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง ทำไมถึงต้องล้างนะครับล้าง ล้างเอาพวก นี่ เห็นไหมยาง มันเป็น ยางเหนียวเหนียวของข้าวข้าวเหนียวนะฮะ เอามันออก นะครับล้างเลย ล้างสักน้ำสองน้ำ นะครับ นี่เห็นไหมขาวเลยเห็นไหม น้ำมันนะครับ ล้างออกเททิ้ง นี่น้ำขาวเลย ล้างสักรอบ ข้าวเหนียวส่วนมากที่นำมาใช้ทำนะครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวเก่า นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเราก็ใช้ข้าวเหนียวใหม่ก็ได้นะครับ ก็ การล้างน้ำอาจจะน้อยลงมานิดนึง นะครับ โอเค มันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับในการล้างน้ำ เสร็จทีนี้พอเราล้างน้ำเสร็จทำไงต่อ ล้างน้ำเสร็จ เราก็ ทำการ นี่เลยนะครับ นำข้าว มาใส่ มาใส่ใน ภาชนะนะฮะ ก็จะเป็นมุ้ง ถ้าเกิดว่าใครไม่มีมุ้งนะครับ ก็แนะนำ ให้ใช้เป็น พวกตะกร้าอะไรก็ได้นะฮะ ที่มันมีรูนะฮะ ใช้ได้หมด อ่า นี่ใส่เสร็จแล้ว ใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการ ตาก นะครับ ทำการตากก่อน สักรอบ นะครับ ทำการตาก ตากข้าวก่อนนะฮะ ทิ้งไว้สักประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีเหมือนกันนะฮะ ทิ้งไว้เลย เพื่อที่จะให้น้ำนะครับ ที่มันค้างอยู่ข้างในนี้ เนี่ย ให้มันออกไปให้หมดก่อน นะครับ แล้วก็เราก็ช่วยนิดนึง นี่ครับ ทีนี้เราก็นำไปตาก นำไปตากทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีนะฮะ ให้ น้ำมันออกก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาทำวิธีต่อไปกันนะครับ อ่ะนะฮะ หลังจากที่เรา ตากข้าวไว้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้เอาข้าวมา ทำการ เข้าสู่กรรมวิธีการหมัก ข้าวกันนะครับ มาวิธีการหมักข้าวกัน เราวิธีการหมักข้าวกันนะครับ ก็จะมีข้าวนะฮะ ข้าวเหนียวที่เรา เตรียมไว้แล้วนะครับ กับนี่เลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย นะครับ ผงแป้งสาโทนะครับ นี่เลยนะฮะ เราก็จะโรยลงไปเลย นะครับ รับรองอร่อย แน่นอนนะฮะ ใส่ไปหมดเลย นะครับ หลังนั้นเราก็ทำการ คลุก นะครับ นี่ จะ ใช้ตัวนี้ใช้ตัวนี้นะฮะ ตัวช่วยในการ คลุก ป้องกัน ข้าวติดมือนะครับ ป้องกันข้าวติดมือ ถ้าเกิดว่าเราใช้มือเปล่านี่ ข้าวมันจะติดมือเรานะฮะ อย่าใช้อย่างอื่นนะฮะพวกถุงมือพวกอะไรเงี้ย ห้ามใช้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยว มันทำให้มันฉุน นะครับ จะทำให้ กินข้าวแล้วฉุนได้นะครับ เราก็มันจะมีรสชาติที่เปลี่ยนไป จากที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าจนมันเข้ากันดีแล้วนะฮะนี่ มันเข้ากันดีแล้ว นี่ ทั่วถึงเรียบร้อย เราก็จะทำการ เอาไปใส่ภาชนะนะฮะที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะฮะภาชนะที่เราเตรียมไว้นะฮะเอามาแล้ว นะครับ ทำไม มันถึงเป็นสาโทได้ทำไม กับแป้งสาโทนะฮะก็ง่ายๆ ข้าว นะครับ จากข้าวนะครับจากข้าวตัวนี้นะครับพอมากับแป้งสาโทนะครับมันก็จะ กลายเป็นน้ำตาล นะครับ พอกลายเป็นน้ำตาลมันก็ พอหมักบ่มเข้าปุ๊บนานวันนานกว่านั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนยีสต์นะครับกลายเป็นยีสต์นะครับแล้วก็กลายเป็นแอลกอฮอล์ นะฮะทำให้เราได้มีสาโทหวานๆไว้กินนะฮะ เราจะนำมา ใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ทิ้งลงไปเลย โอ้กลิ่นหอมมากครับ รับรองว่า อร่อยแน่นอนนะฮะ ใส่เข้าไปแล้วเราต้อง กด กดให้แน่นเลยนะฮะ กดให้แน่นเลย กดให้แน่น ให้ทั่วถึงนะฮะ กดให้แน่นเลย ทีนี้หลังจากนั้นนะฮะเราก็ จะนำ แป้งสาโทเนี่ยกับข้าวเหนียวที่เราหมักกันแล้วเนี่ย นะหมักกันเรียบร้อยเนี่ย เราจะทิ้งไว้นะฮะปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้สัก อาทิตย์หนึ่ง นะครับถึงสองอาทิตย์นะครับแล้วแต่เลยนะฮะเจ็ดวันสิบสี่วันได้หมด แล้วแต่ใครชอบ มากชอบน้อยนะครับแล้วแต่ใครมีเวลามากมีเวลาน้อย จริงๆเจ็ดวันมันก็หวานอร่อยแล้ว นะฮะ แต่ถ้าทิ้งไว้นานกว่านั้นอีกสัก สิบสี่วันก็จะเข้มข้นหวานมันขึ้นไปอีกนะฮะหวานหอมไปอีก นะครับแต่อย่าให้เกินสักอย่าให้เกินเดือนหนึ่ง นะครับถ้าเกินจากนั้นไปมันจะ เข้มข้นสักเกินไปความหอมหวานมันจะหายไปนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากนี้ เราก็จะปิดฝาแล้วล่ะ ปิดฝาแล้ว หลังจากนี้อีก อาทิตย์หนึ่งเรามาว่ากันอีกทีนะฮะ แล้วเราเดี๋ยวเราหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูเปิดฝากันว่ามัน จะเป็นยังไงนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกนะฮะจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน อี พี สอง นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมา ทำการผ่าน้ำชิมให้ดูว่าความหอมหวาน มันจะได้อย่างที่เราต้องการจริงไหม นะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ สามารถกด ไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปของ ผมได้เลยนะฮะก็จะทำพยายามทำคลิปที่มันดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ